เดือดมาก มิลลิปาภาพเด็ดสระตี่นุ่งบิกินี่ตัวน้อยโชว์หุ่นแซ่บสุดปัง เป็นภาพที่เห็นแล้วต้องเอามือทาบอกร้อง OMG กันเลยทีเดียวสำหรับโพสต์บนอินสตาแกรมของนักร้องแรปเปอร์วัยใสมิลลิดนุภาธนาธีรกุล ที่ล่าสุดสาวเจ้าได้ออกมาเสิร์ฟความเซ็กซี่ร้อนแรงในชุดบิกินี่ตัวน้อยสีดำแถมเพิ่มความตาดด้วยการถ่ายมุมเสยให้ดูขายาวสุดแซ่บหลังจากที่ได้แท็กทีมกับเดอะแก๊งไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆที่ทะเล และหลังจากที่ปาภาพเด็ดสุดโดนใจไปแล้วนั้นก็ทำเอาคนบันเทิงแฟนคลับแห่มากระหน่ำกดไลค์และสาดอีโมจิไฟลุกให้กับความแซ่บเกินต้านของสาวมิลลิกันสนานขณะที่ทางด้านสาวนักร้องรุ่นพี่อย่างโอ๊ตปราโมทย์ก็ไม่วายเข้ามาแซวว่าไอเด็กลูกพ่อ ก่อนที่คนอื่นๆจะเข้ามาสาดคำคมกันอย่างล้นหลาม